นดนีผลงานนลูกบ่อมตัวนี้นะทุกคนนด้นเอา้าสบายดีและสวัสดีผู้ติดตามครับสม้มสบายดีย่ำเสียง้อน,นี่ทุกคนวันนี้ได้เดินทางขึ้นไายทุกคน ไปนำรถไถคือเก้าเมื่อคืนนี้ฝนตกคนท้เมื่อเช้าก็ตกเดี๋ยวนี้ก็ยังมืดค่มๆอนี่นี่ไปเมนีวสิก่ายขึ้นไปหาอยู่หากินคือเก้าทุกคนเลยขึ้นผ้ามาขึ้นไปเลาะดงรอบป้าก็นี่แจ็คมันสีมาทุกคนะมันมืดฝนมันยังบดแดดทุกคนเลยมือเทารอบแรงมันสีแดดเอาสีขึ้นไปพุ่นละขึ้นไปยามดีดเท้าเอ็ดปะมันชุดนั้นเท้าไปยามแล้วมันลูดนะนะเอาหังเถอมัน ลดแล้วนะมันมันบืนเท่าเนออีนะ่ะสังเกตบางนะมันบ่ม,มีห้อยเป็นออทุกคนเลยเขาก็เลยกางปาไม่ดีนเท่านะมื่อวานเชื่ขึ้นไปยามแล้วก็เลยหามผ้ามาเลาะเลยทุกคนนะได้บ่ได้ก็บอกจักไปนะัปน้นไปบ้างนักการทุกคนที่ไป็ติตามกนันมาหัวทางนี่นะมีเทาไปเก็บเอามะมงไปกินเก็บเอาอยู่หน้าเขาพอเท่านี้ทุกคน,นตอนนี้เป็นหน้าเขาเขาาหายเขาอยู่พูนไก่ไก่ไปนี้ก็ไก่เติมตอนนี้ก็ประมาณแป้นโมงทนเลย นังท้าแม่มันนี่ป็ยังงยังบมมาอยู่นี่ฝนก็เริ่มตกมาอีกแล้วกนฟอยนะฝนนะแบบมันบ่ตกแห้งนะฝนคอยฟอยมาตกช่อยย่อยย่อยมาเลยนี่เป็นนักเลิกก็ต้องได้ไปมาที่คนพยายามเหวเฮาพยายามดีดเฮาไปนี่ก็จอดรถจอดล่างไว้กะเอาเครื่องเอาของลงก็ยางโตเพราะว่ายามมันถือปพามันถือก็ยามมันหนาวทุกคน เดิน,นก็มาแล้วคนเป็เรงหมองนะไม่ได้เตอะกวไาเดิน,นทางทอกคนยันงบ่ห้อนกุตกพอดีอ่อยทาง มันแน่นสัตว์ี่ยงนะปิงอยู่เห็นได้อ้าวพี่โลอ่างู หายแล้วโคตรเยมาทาเลยท่าทาคอ,ดอ,ดอดาต้อมคุงบ้า่ หายแล้วมหาตลีกันบริเมอร์นะมู๊ว้าแรนมาฮับเออเข้างองบันนี่หมกม่กวเดดุ่วขึอดทงแล้วกอดเลยหอนหอนเอาเ,อาเ,อาเอา นกโวยตัวนักก,ก,กระซุกลเลยเต็มเครื่องเรียบร้อยทุกคนมาหอนหายหน,นึ่งันเครื่องเอาเข้าเขานี่เขา้าน้ำน้ำบาแล้าทุกคนเลยไปหาหน้าน้ำฝนตกลายได้เด่นย,ยุบหมูน้อยเข้าตุ้มก็ที่รอดบ่อยหมูก็ทุกคน mình nó ai, mà để tất cả, đầy, đầm, sẽ là, ai, thả lên xuống, cái chụp chờ đấy mình đây này, mì me ตลอดแต่ว่ทาทั้งนี้ก็มีเมฆแต่ว่าแป่น,ต,นตะเวนอยู่ทุกคนมเมื่อเธอมันแดดมเมื่อเธอมันลงคนเข้าสีเลาะพยายามดีทีเข้าเอ็ดปะเป็นเข้ามาได้พยายามตะหงนะเข้าไปหน้าก็ได้สองสามมึงทั้งเมฆทั้งแดดคนตอนนี้ก็สิบโมงป่ายสี รอบแรกรอบเสาเนี่ยจะไ่ได้หาจะเป็นรอบแรกทุกคนเลยไปหนี้ฮอดพุนพอดผ,ผ,ผู้มื่อกล้วยเลยนี่เขาไปทั้งเทงในภาพไปชนในพลาดกันจังเขาไปแล้วก็ไม่จากคนในพลาขึ้นไปแล้วลูกอีกผู้เด็กคือเก้าคนเาชิมาโซในพลาดมันก็บอกเห็นครับทุกคนในเทงนลงครับเนเขาไปแล้วห่วยลูดๆู่ปะพี่ โอ้ได้ผ่านเพิ่นได้เป็น4 5 0เต่าแล้วปีนี้มาขอผ่านเลยมาฮอตด,ด่านนี่มาจะไหลเข่งเงยทุกคนเหมือนแดดนะโอ้เงยอ้เมื่อคืนนี่ฝนต้องแห้งไน่จุ๊ก Tổng tổng tổng. Ờ, áp, Mích, đồng mốp, đồi tóc, áp ma điều, mít, xoài mồi, ôi đi, không mấy hết Bóp à, Đấy Không nhá Ủa con Hơn đi con Cốm mấy này ấy hầu nhắn vai ừ. cho cục đi mẹ thôi đây, ừ. em là ma phao cốp người mẹ, tổn cái choa rồi nó. Hôm nay bộc bông, hử? Hôm nay chơi đây, hao cồn hả con? เห็นทุกคนนน่าจะเห้าโกนมีโกนนะน่าเลยเหาห้าห,าหาอดป่ายพวกก็บ,บอกเห็นเขาโกนแล้วทุกคนเก,นในในใกไ็ไม่ไม่ง่ายเตร์เพินม่เมื่งกันแต่จุกจกว้กวะ เฮาโกนเลยโ,โ,โบเห็นเลย,มยเมย์เลียวฮาแล้วเบอร์เบอร์อไม้กับโบมี่โบมีบนหกเลยน่าจะเฮาโกนโทนแม่งดันไตอยู่ยจอกนั่นแหละเห็นแล้วบน่นมันออกมาหากินเครื่องคือนี่หมากขายังได้กเกินแท่นี้ น่าจะขึ him, best, ını, ้นโกนตัวนี้ทุกคนเนอะน่าเขาจะขึ้นไปบังก็าขึ้นไปเย้มบ้างก็มันจะเห็นมันระโบเลยนะน่ะมันเล็บหาดอนอื่นกระบวมีมีแต่ดอนนั้นอย่งด้านพึ่งๆนั้นนะมึงห้อยมันก็นี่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 ห้อยมันก็เห็นนะทุกคนนี่แมตดีเนี่ยนะจอดคนนี่เนาะนี่ ขั้นเป็นแล่นกับโบน่ายปลาเล่ทุกคนเอาที่หาวิธีเอามันก็เพราะว่าเตอร์พอเตอร์แรกนี่ต้องผีเอาเข้ามันได้ทุกคนเข้ามันหมานผลงานบักเบิ้มคนบักเบิ้มเป็นผู้เฮาวนี่เอาที่เอาไปทีเล่านี่ชื่นไปเจาะเอาหุ้มวาเนี้เลิศหื่นไดวันนี้เลึกเลยเล็กไว้กันดิเดี๋ยวเขาเคาะบ้าก็โกรธเพราะสำเล็จว้าว ไม้ไม่ตีนนกทุกคนคนงานโตบ่เฮ็ดจะเจอแล้วไหลผลายขึ้นโกนมันก็เอาย้แนวนี้เลยไหลขึ้นไหม้ละจับกระโดบอยู่แค่้ใส่จัดการเลยไปขึ้นไปเจมมก็ทุกคนขึ้นไปงามไม้น้อย ได้เลยร้อยแล้ทุกคนเดีอนี่นะโอ้ยเล็บมันหยางขึ้นมาฮอตทีแล้วนี่ขาะโกนนะน่ะ สุงใส่โกนหนึ่งดันนี้ไดยไม่จึงเฮาโค่นหนึ่งดันเขา,า,ขาจะแอวไปที่แล้วก็บอดหนึ่งดันก็ปะนันพอเลนกายโกนก็ได้งขึ้นไปแล้วปั๊บพ่อร่นนะโอยเลนเป็นอย่างเงินร้อยแลนด์ใช่ไหมนี่นี่นี่นนเอาวิธีใดบอดนี พอพอตัวแรกเลยทุกคนเลยต้องพยายามทุกคนพยายามเอาเข้ามนได้ไปไม่จังมานใชนะ่ไหมห้อยมันโก็เงยเติบไปเลนะรับเคอร์โลเลททุกคนเลยนี่คือเอาหาวิธีเอาก็<ฮ>เอาจะบักเอาทุกคนเลยไม้เป็นโกนนะนะเอาบักกระทิ้งมันเอทเพล่นน โกนง่ายอย่ดี่หม่นี่นน่าคู่โกนแล้วทุกคนเล

เงี้บัางไหมเฮาสุดมงนี่เฮาสิเจาะบ,บังมงนี่ทุกคนโกนน,นน่าจะหดพ้นแลหละหดโกนนึงดันนะครับแล้วทุกคนเฮาจะเจาะมงนี่ก็แลงในยันมันจะยุ่งงง ยังโมห็ลเลยทางนี้เนะี่ยบมมีกคนด้วยเข้าซองซอดแล้วตัวนี้ยนะังทั้งทางนี้ลงไปพวกลงไปเชือกโกนหน,นึ่ด้านพื่อล่นคนนะน่าจะมงโล,ลนเลยนะเกาจะอจดัดเบนตัวนี้แล้วก็จเจาะไม้อีกคนแันได้นี่ผลงานดุบบ่มตัวนี้นะทุกคนได้งานดุบบ่มลายขชือโกนตัวนี้อัดบ่ก็บัวอัดให้จะมาเลยหนึ่งคืนนะคน cồn lắm nhăn lên chắc nói chắc như Nhưng không chắc lắm Đi, nó chỉ phải nhắn Nơi đấy Cứ để nó bỏ quá 2ອງປ້3ປ້ອງມັນຍັງບໍ່ເຫັນເທົ່າຄົນເດີ້ລະບົບຄິດໂຕະຊິເບິ່ງເອົາມື້ນີ້ເຫຊ เม่องห้อยขึ้นห้ยแล่นข e ึ้นงนนอย่างหืมโอ้โหมันลดนี่โคน่าจะโหดเม่งเหม่งดันน่ผด็จคนชุดเลย เอามันบ่ได้คนเนอะแม่ไม่ดันนะโอ้มาเต็มมัดสิลงไปน้ำของเขาขึ้นมาขอเจ้านอนเทงเขาให้พ่านจักรมณมีเข้าแล้วสิไปน้ำของเขาโอ้ชิลอ่ะชิดอ่ะยิงไหมยิงไหม โจได้ผ่านแลนท่าถึงมากกับไม้ใะเอ็นนี่ทุกคนนะเอาไม้เค็กไปใะเอ็นเฮ้ยเดีเ๋ยวน้อแล,แล,แลอไรเฮือนบัได้ลายโจตะโกนนี่ทุกคนโะจตะโกนนี่แลนขึ้นไปต่อปุ๊นนะปลายไหมใะเอ็นปลายไหมเค็กพกุก พอซ้ำชามนี้แล้วค่อยขึ้นไปนี่ให้แล่นแต่ประมาณโล่เนื้อโลป่ายแล้วกดเลยอู้หะเห็นปะเรื่องชุ่งเลยเมฆจนไหลผ่าน <laughs> นี่เลาจะเอามาได้โอ้คัมอยู่นี่แหละมันนี่ก็จะกิน,ข,นข,ข้าวแล้วปั้นข้าวกินกับมมะงกทุกคนเหมืกกน,น,นพนูดถึงขึนมาเจาะนำ้ำละลงไปเอาอาวุฒิทำไมยิงทุกคนเลยวุธค่อยมันบม,มุนแม่นเวัดสามซี่บ้านละ ยังบมมีลายเลยคนโอ้โอนเนาะเมฆจะไหลาพานคนเลยเทิร์นได้พอแล้วนะพีเอามเ้ามันได้คันมันพอเติร์ที่แรกนะมานะทุกคน,นบ๊อบผลงานบ๊อบนะโสดเฮ้าทุกคนเลยเฮ้าจ่อโกนซอดทาั้งนั้นทั้งนี้เดีย๋ยวจครบผัดผูผู้นึงผัดยิ่งเอามือล่องผัดดึงขึ้นปุ๊บไปเลยโอ้อาย มาแลนขึ้นกุ๊กเค่งนี้มันน้อยทุกคนเดี๋ยวปุ๊อยู่ป่ายเนกได้แลแนด์เนะทุกคนเลยโอ้ต่อบทสมมึงเจาะออกมาทุกคนกเนี่ยบักใหญ่เนี่ยมันมาแลนขึ้นไม้พันยิ่งเอาปัดตกลงมาพานะมันกรแเมนบกมีเมนคอยว่ามีเมนแลนเแต่คอยเจานะเห็นข้างใน,นยังโค้งเข้าไปอันซ้ำสีหนิวนี่นนรับโลก มันยิ่งตกลงมาฝันน้อยน่งพรตะแตู้ขาดสือคนโดยนี้นะนตายตายลุกวันนี้นะขำเฉลี่ดดยดนะเว้นก้อยขำนะดีเมอรอกบันนี้เนี่ยว่าจะพยายามเหวกับ่ไดยพยายามด้วยำกนะับเนะาบไดมนะันอโคแร่นใหญ่แล้วนึ่แต่พาดเลยเล็กแนี่นะกำหางไปเห็นโฮ cái này cho đi qua mới đai nóng để bèn cắn lẽ là con nữa. Một xồm, mất mưa rồi. ันงจังมันน้อยนี่นบบผี่ชมทุกคนเนดะ้อคือว่ามือเห็นออร์โโกนนะ้ยอยี่ห้อแรดประมาณยี่ห้อหโลว่าผลชุดท้ายได้ไพมีนี่น้อยนะฮะกยามันกระแนมได้แทุกคนเลยมานแล้ว,ม,นนนะวม,ม,มือนนี้นะฮะเดี๋ยวเมื่อื่นจีตั้งไม่ทุกคนเลยมือน,นี้นะขำละเฮ้าบได้มากนอนเฮามากลับนอนพี่บอยเออออพวกน,นี้เพิ่นนอนประจำยี่พีเลยนี่โนมั่นเพิ่นเพอตะอเ้อ,อกวางมวกกวาง คอยสิกับมือก่อนบบดนี้นะทุกคอ่าโซดทุกคนในนี้เป็นผู้บ่าวโซดได้ทีใดเพราะเราต้องการมาลดสวนั่นกว้างกว่านนี้เอาทุกคนมาฮอดเทงไฮพอดีเลยนะมาฮอดพอดีเบื้องแรกตะเวนนช่ไหมพอดีแดงมาฮอดกับบดิเวณได้การเพลินมานี่ทุกคนเลยพี่น้ำแร่น้อยแต่นั้นเลยอะสำหรับคลิปนี้กับบอมมี่ยังไงขอความเข้าใจผู้ติดตามนะครับส้ม มาตัดต้นจนจบไปก้อนคิดมิดคนรุ่นนี้คิดหน้าพอแล้วทุกคนเลยว่าชีขึ้นไปยำแหวก็ก้อดบ็ดหอดเหวหอดหาวผละม้ทุกคนเออตต่พวกก็ละ